ในส่วนเรื่องของในช่วงภารกิจเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องของการปลูกสร้างความมั่นคงทางอาหารและการอบรมในภาพรวมของจังหวัดแล้วเนี่ยก็จะได้รับการแจกเม็ดพันธุ์ผักนะครับ
เราต้องปิดหมู่บ้านเป็นเวลา3 เดือนนะครับเราจะทำยังไงให้หมู่บ้านเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาหมู่บ้านอื่นหรือว่าต้องเดินทางออกไป กับชุมชนอื่นนะครับเราจะสร้างความมั่นคงทางอาหารได้อย่างไรนะครับมีการปลูกผักเลี้ยงสัตว์หรือว่าลดรายจ่ายจากการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอาจจะมีแต่ละชุมชนมีการปลูกผักอย่างน้อย10 ชนิดนะครับหรือว่าปลูกสมุนไพรสู้โควิดนะครับก็อาจจะเป็นในรูปแบบของครัวเรือนนะครับเวลาถ้าเราต้องจำเป็นต้องใช้ต้องกินเราก็สามารถไปที่หลังบ้านข้างบ้านก็ได้นะครับกระบวนการที่2ก็คือการสร้างสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับโครงการนี้ก็จะ สร้างจิตสำนึกคือว่าเรียนรู้ร่วมกันในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสานะครับโดยในหลักสูตรก็จะมีการเรียนรู้ จิตอาสาพัฒนาชุมชนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่คนในชุมชนร่วมกันปกติ แล้วก็กิจกรรมที่3นะครับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมนะครับก็คือการที่ชุมชนนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือการลดความเสี่ยงนะครับการมีภูมิคุ้มกันของคนในชุมชนนะครับ
กรมเราก็เอามารณรงค์มาขับเคลื่อน ในชื่อของแผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และต่อมาก็ รณรงค์ส่งเสริมเพื่อสร้างวัฒนธรรมการปลูกผักนะคือทำอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างวัฒนธรรมการปลูกพืชผักสวนครัวโป่งธนูความสำเร็จมันอยู่ที่ ทีมตำบล ทีมผู้นำเนี่ยนะครับต้องประกอบไปด้วยทุกภาคีเครือข่ายนะอันประกอบไปด้วยอะไรนายกอบต. ข้าราชการในพื้นที่นะครับเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เรื่องของ พระเรื่องของผู้นำทางจิตวิญญาณ เรื่องของเด็กและเยาวชนส่วนต่อมาที่สำคัญก็คือว่า ในเดือนแรกเนี่ยนะเดือนที่1เดือนที่2เนี่ยผู้นำต้องทำก่อน ให้เบิกบานให้พืชผักสวนครัวมันเต็มบ้านแล้ว
หนองน้ำมีสระน้ำมีอ่างน้ำมีฝายมีอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะเก็บน้ำไว้ในที่ตัวเองนี่เป็นทฤษฎีใหม่ และน้ำนี่คำนวณแล้ววิธีการเหล่านี้ คือที่ใหญ่ก็เก็บที่ขนาดกลางก็เก็บ ที่บ้านใครบ้านมันก็เก็บรวม3ระดับอย่างเงี้ยมันจะเก็บน้ำได้มากกว่าเดิมถึง5เท่า เรามีน้ำมีดินมีอากาศมีน้ำใจที่ยิ่งกว่านั้นคือสังคมเราเป็นสังคมมีน้ำใจ ที่มั่งคั่งที่สุดในโลกเราเป็นเมืองยิ้ม ทั่วโลกเขารู้จักเรา คราวนี้ก็พัฒนากันมาอย่างเงี้ยอย่างอลุ่มอล่วยกันมาเป็นพันปีอย่างเงี้ยเรียกว่าตำราแบบนี้ไม่จบแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆก้าวหน้าไปก้าวหน้าไปยังไงท่านก็รับสั่งว่านี่นะ ต้องมีพอกินพออยู่พอใช้ต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดีต้องอย่าทำลายป่าต้องฟื้นฟูป่าต้องจัดการน้ำจัดการดิน
สวัสดีผมนายพงษ์ พุ่มกองผู้ใหญ่บ้านกลางหมู่หนึ่งตำบลยาง ซึ่งบ้านยางกลางเป็นบ้านพี่เมืองน้องตามโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงขยายผลบ้านพี่เมืองน้องผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหารครับหลังจากการอบรมมาแล้ว2 วันผมร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านได้จัดทำแผนงานอยู่6โครงการเพื่อขับเคลื่อนโครงการดังนี้ 1. ทำครัวชุมชนทำภายในวัดบ้านยางกลางใส่เมล็ดพันธุ์ผักไปแลกเปลี่ยนกับพันธุ์เพื่อเป็นการต่อยอด 2. ส่งเสริมการปลูกผักทุกครัวเรือนพืชผักสมุนไพรเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้บริโภคในครัวเรือน 3. 1หมู่บ้าน1ถนนกินได้ปลอดภัยไร้สารพิษ 4. ส่งเสริมการปลูกผักวัดบ้านยางกลางบ้านโรงเรียนเพื่อความมั่นคงทางอาหาร 5. ทำตลาดนัดแลกเปลี่ยนพืชผักสวนครัวสมุนไพรทุกเย็นวันศุกร์ซึ่งเกิดกิจกรรมนี้เราได้ทำอยู่แล้ว 6. ทำถังขยะเปียกในชุมชน